เออ
เดินทางกลับบ้านพี่น้องเอ้ย ขึ้นทางมอเตอร์เวย์เบิ่ง ชมวิวสวยๆเบิ่งก่อนนะเป็นจังได ไปตามนี่ละ
ขึ้นมาครั้งแรก
เอ้าเขาต้องเปิดเนาะ ไปดูที่วิวจะสวยขนาดไหน
เมื่อไอ้ที่ TikTok อะเดี๋ยวว่าขึ้นมอเตอร์เวย์มา
ไปนะครับ
ขี่ก็ไม่ได้ขี่
ชม วิวสองข้างทางดู รถโล่งครับวันนี้ วันจันทร์ที่วันที่ 12 เมษายน เดินทางกลับ สุรินทร์ เลยอุบลโอ้ ไปทางอุบลพี่น้อง ชมวิวสองข้างทางเบิ่ง เขาเปิดให้แล่นจักโล35 กิโลนะมั้ง จะสวยงามขนาด ไหนไปเบิ่งกัน ไปชมกันพี่น้องไทยเบิ่ง รถ บ่ติดครับพี่น้องวันนี้
โอ้สวย
จับกล้องนิ่งๆเด้อคนเบิ่งแล้วตาลาย สวัสดีครับ บ่าวสารพี่น้อง <laughs> บ่ได้หากินได้วันนี้กลับบ้าน ถ้าขึ้นทางไอ้ บางปะอิน โคราช มอเตอร์เวย์ สงสัยกลับบ้านไปเบิดแล้ว แลนมาบ่ติดพี่น้องเลย วันที่ 12ใส่กลับแต่วันน่ะเบิดแล้ววันอาทิตย์วัน นี้วันจันทร์พี่น้อง โอ้หาดักหนูไปยังน่ะ สองเลนบ่ มี
ใช่
สองเลนบ่
อืม
ขามาทางใดวะขามาทางพุ่น
อืม
ขากลับ แล่นคู่กันนี่วะ วิ่งคู่กันกับแบบนี้
ว่าแม่น ที่จริงเขาต้องให้แล่นขาไปแล่นเล่นพุ่นแล้วบัดนี้มาก็ให้แล่นเล่นนี่แต่ก็ให้เปิดฟังทางนี้ไง ทางนั้นอยู่บ้านแล้ว
ฮะ
ฟังทางนั้นอยู่บ้านแล้วนะบิน
ขามาแล่นทั้งนั้นติ บ่
อืม
แม่นบ่ก็ไอ้นี่ก็ค่อยแล่นทั้งนี้
ไม่ ไปเรียนทางนี้ทางเดียว
ที่จริงต้องแล่นทั้งนั้นแม่นบ่
ใช่
ขากลับทางนี้แม่นบ่แต่ว่าเขาเปิดช่องทางทางนี้
ใช่ อืม
ใกล้ถึง แล้วถึงลำตะคอง ข้างหน้าเป็นภูเขาอยู่
สวยเนาะ
ไปว่าเป็นลำตะคอง
ง่ายสิ
ฮะ มาถามหาอาจารย์ไทยเด้อมือสั่นเลย
มื้อนี้ บ่เมื่อยปานใดดอกขับรถรถบ่ติด
ถ้าจริงหนูน่าจะจำให้หมาม้านะ
อ่า
อืมสวยจัง
กลางคืนก็เปิดไฟไปเลย เอ้ยกลับบ้านมามื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยรถบ่ติดมื้อนี้มื้ออื่น ติดดอก มื้อนี้ก็โล่งอยู่เทื่อมื้อนี้รถ มันบ่มีโรคมีภัยนี่โอ้ยแหย่ขี่กัน
เห็นหมอกเลย
ถ้าหน้าหนาวยิ่งจะสวยมากเลย
ทดลองใส่เบิ่ง ใส่บริการเบิ่งฟรี
ขอบคุณทางหลวง
เปิดให้แล่นจักโล35กิโลบ่
ห้ามหยุดรถ แมน
30กว่าโลนี่ล่ะพี่น้อง มาแล่นชมเบิ่งบรรยากาศ ชมวิวเบิ่ง ว่างามว่าซั่นว่า มาเบิ่งว่า เห็นแต่ภูเขาน่ะ หากระป๋อมมานำ
ไม่รู้
ภูเขาอ่ะ ได้บ่
ได้
จอดหากระป๋อมบ่
ไม่
ขึ้นมาก็เห็นแต่ภูเขา ข้างล่างมองไม่เห็นเลย
บ่เห็นนะ
ถนนบัง
บ่เห็นน้ำธรรมดาก็ต้องให้แล่นเลนนั่นเด้
น้ำมาท่านในฮอด ยังไม่ถึงถึงยังโต
ไม่รู้
ลำตะคอง
มองไม่เห็นเลย
ถ้าเห็นต้อง มองไม่เห็นหรอก
แม่บ่เห็นเพราะว่าเราอยู่ฝั่งทางนี้ไง
ถนนบัง
อืม
เห็นแต่ถนนกับภูเขานี่ <laughs> อยู่ดิ
อืม อืม
โอ้ยตายแล้วพี่น้อง เปิดในใส่ขึ้นมาแลนมึงโอ้ย แลนฟรี ที่จะมือเก่ามันที่เก่าฮอด19อ่ะ
อยู่นี่ขาไปนี่แล่นฮอดวันที่13ขึ้นบ่ได้ขึ้นนะเด้ ฟังทางนี้ขามากะสิเริ่มให้ใส่แต่วันที่
เขาก็ใส่ถนนเส้นเดียวนี่นะ
14 เออ
แต่ว่าเขากลับ พูดลำตะคองทั้งหมด
นี่นี่นี่อยู่หมองนี้เลย
แน่บ่เห็นหรอกน้ำก็ดีโอ้ย
แน่บ่เห็นแทนที่ว่าสิได้ถ่ายน้ำสวย
ถนนบังเบิดวิวมันสิไปแนมเห็นได้ยังไงเนาะ
ๆอืม เขาฉลาดเขาว่า
โอ้ยเห็นหรอก
เขาฉลาดเขาว่าให้เจ้าไปทางนั้น
เนี่ย เห็นแต่ถนนนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยหุ่น กังหัน
ใช่ใช่
มาแล้วครับถนนธรรมดานี่แหละ วิวมันก็คือ เขาออกโทรทัศน์ให้เบิ่งหรอกแนวเขาไทยมุมสูงเนาะ
อืม
เห็นแต่ภูเขานี่เราอ้อมข้าง
ก็โอเคแล้วทำ
โอ้ยน้ำอยู่ทั้งนั้นน้ำเลยบ่เห็นหรอก
เนี่ยตรงนี้น้ำอยู่ฝั่งนี้เองเนี่ยไม่เห็น
ถ้าเห็นไม่สวยเลย
ไม่ใช่มันอยู่ฝั่งนู้นไงลูกมันมองไม่เห็นอ่ะ
ถนนบางไงถ้า วิ่งริมสุดนู่นเลยจะเห็นอยู่ นะครับนี่ลงเนิน
ยังไงเริ่มเห็นแล้ว
เห็นเนี่ย
เริ่มเห็นแล้ว
เห็นอะไร
เห็นอะไรเห็นกังหัน
เห็นน้ำเนี่ย
ไหน
เห็นนิดเห็นแวบๆแล้วก็ลงมาเลย
เอ้ยถนนธรรมดาก็โน่น
อันนี้ถนนธรรมดา
ดีใจเว้ย <laughs> ได้ขึ้นมอเตอร์เวย์
ว่าแม่นสิลงแล้วบ่
30 กิโลไกลเติบอยู่
โอ้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดก็โอเคอยู่เดะเนาะ โหไกลเติบอยู่
ยังไงน้ำ
ถ่ายบ่เห็น
ยังไงจะเห็นแล้วนะแม่น้ำเห็นว่านะ ยกขึ้นสูงนี่
อ๋อ
โน่นไงน้ำเคยเห็นว่าน้ำ <laughs> นั่นไงนู่น
เห็นแล้ว
นั่นน่ะ เออ
ต้นไม้
นั่นไงแหน่บังอีกแล้ว
มันจะไปตัดเอาแล้วกัน
รถทั่วเห็นอยู่สูง
อืม สวยจัง
แต่รถหนูเนี่ยเห็นอยู่เลยอะ
เออขึ้นข้างบนเห็นแน่
เออ
โอ้
โอ้ถ่ายบ่เห็นดอกตรงนี้ เนี่ยช่วงนี้มันเป็นน้ำอ่ะ อืม
เห็นแต่กังหันลมแล้ว
ถ่ายดีไหม
ประเด็นไฟฟ้าบ่
กังหันลมผลิตไฟฟ้า
ไอ้รองเท้า
ไหน
เอ้ยอาดิดาสด้วยของดีเลย
ฮะ
รองเท้าอาดิดาส
โอ้ยจอดไม่ได้ก็ห้ามจอด
เออ
คู่หนึ่งเหรอ
ถ้า เออคู่หนึ่งเป็นพันเลยนะ
โอ้ย
มึงรู้ได้ไง
รองเท้าใครวะ
ไม่รู้อ่ะของอาดิดาสอะเห็นอยู่
ก็ไม่ให้จอดเก็บ
โอ้ในน้ำอ่ะเห็นว่า
เออนี่
ในน้ำ
เมื่อกี้รองเท้าอาดิดาสของดีเลยพ่อ
เออ
กังหันลมชัยพัฒนา
โอ้อากาศเริ่มร้อนเลย ฝนก็บ่นำลงมา
ฝนตกก็สิดีนะ
นะ อึ่งไปต้มกันนะเว้ย มีบ่
เขาไม่ให้จอด
อ้าย
สิออกันลง
ยัง35 กิโลไกล
เหรอ
35 36ไกล
โอ้ไกลเติบไปเนาะอ้วนเนาะ
ว่าไงน้ำเลย
น้ำมันแหละ
มาดูทางนี้ทางนี้
แล้วนั่นเป็นเขื่อนตรง
ทางนี้ขึ้นไป ซันจีดีขึ้นไปนู่น รถกับซ้ำมุดนี่นะพี่น้องน้ำกลนกับน้องซองนี่
เนี่ยเขาว่าช่วงเนี้ยสวย ว้าว
ไทย ถอดสดเนี่ยนะ
ไลฟ์สดเหรอ ไลฟ์สดไหน
เฟสนี่
พอแล้วมันเครื่องนั้นอ่ะ
อ๋อยัง รอ
อันนี้เครื่องแม่นะ
เออ
ไลฟ์ออก
ไม่มี Wi-Fi นะ พ่อไม่ได้เปิดฮอตสปอต
ของหนูไงน้ำของหนูไง
เออว่ะ
เอาของหนูเลยเอาของหนูเลย
ของหนูก็มีทำของหนูก็ได้
เอาของหนูเลย ไม่ต้องเอาของแม่ของแม่มันทำยากเอาของหนูเลย มันต้องไปเชื่อมต่ออีก
ได้แล้วแม่
แซงบ่ได้บ่เขาบ่ให้แซง
ไม่ต้องหรอกนะ
บ่ต้องดอกลูก สิหมดแล้ว
รอด ผมเอาเนี่ยไม่เห็น
แต่ทายไปพ่ออะไรเดี๋ยวห้องเฮาเนาะ
หยุดก่อน